แม่แต้วสอนสอบ phonics เหรอ
นี่ใช่ไหมอ่ะคลิก
เสื้อไหมพรมทำมาจากอะไร Animal skin แปลว่าหนังสัตว์ วูได้ อันสุดท้ายสำลี cotton ทำมาจากอะไร
ตอน
ไม่ใช่อันนี้
เนี่ยเสื้อเสื้อไหมพรมอ่ะทำจากอะไร
ทำมาจากด้าย อันไหนด้ายอ่ะ ฮะ เลือกดิ
ได้ไหน วูปะ
หมู
ให้ลูกคลิกเองดิ
อันนี้อะไรกันเนี่ย
นี่เสื้อเชิ้ตเหรอ This is made from อันนี้ทำมาจาก
ป้าทำยังไงถึงจะเจอเลยมันกดตรงไหน
Control ลบ นี่ทำมาจากอะไรเนี่ย อ้าว
มันคืออะไรกันแน่
อันนี้มันก็ต้องทำมาจากด้ายใช่ไหม อันนี้ต้องวูแปลว่าข้อตะกี้ต้องมาจากผ้าสำลีปะใช่ไหมผ้าไหมพรมมันทำจากสำลีไหมแนน
ไม่ใช่หรอก มันก็เส้นด้ายนี่แหละ
เยตัน เสื้อไหมพรมอะต่างจากเสื้อเชิ้ตยังไง มันทำมาจากอะไร ไม่รู้ ขายผ้าไงไม่รู้ ถ้าอันนี้ตอบได้ แล้วอันต่อไปจะตอบอะไร อันนี้มีด้ายมีหนังสัตว์ แล้วก็มีสำลี ต้องตอบว่าทำมาจากด้าย อันนี้พี่ก็ตอบได้ อ่า ต่อไป อีกเสื้อนี่ทำมาจากอะไร ไม่ใช่หนังสัตว์ ก็ได้เหมือนกันไง
โอ้
มันก็จะซ้ำกันหรือเปล่า เอาวูไป วูไป ฮะ ฮะ search เน็ตเลยจ้าโอ้มันไม่ได้ไม่
ถามพี่กู
ไม่ต้อง search
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
จะได้ที่หนึ่งก็ให้รู้ไปพ่อแม่มึงสอนเนี่ย
ถุงมือ
อันนี้
Glove ทำมาจากอะไร ก็ได้เหมือนกันนะนะวูเหมือนกันทำมาจากด้ายเหมือนกันใช่ไหม
มันมีด้ายเส้นเล็กเส้นใหญ่นะ
โอเค นี่อะไรเนี่ย
หมู
What อะไรนะ What is อะไร
ก็ขึ้นไปดิ ขึ้นไปหน่อย What is a baby pig called?
Baby pig
ลูกหมูเรียกว่า อะไรเหรอลูกหมูอ่ะ เปิดดิกที่แม่มึง
นี่ไง
Piglet ใช่หรือ
เล็ด
พริก
เลด
Piglet มันในดิสนีย์มันตัวอะไรตัวสีชมพู
นี่มันเป็ด
อ่าน่าใช่มั้ง
Duckling เป็ดและ puppy อ่ะ หมาปั๊บไง
ในการ์ตูนนะ
Piglet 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 คืออะไร puppy คืออะไร Puppy
ชื่อ
ว้าย puppy ไม่ใช่หมาหรือ
ยู
Piglet piglet หมูไงหมูสีชมพูใช่ไหม
ใช่อ่านพริกพริกพริก
piglet เป็นหมูใช่ไหม เออสรุปข้อสอบน้องซันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งใครต่อใครช่วยกันนี่ช่วยกันทั้งบ้านอ่ะ
โอ้โหมาโอ้โหโอ้โห
ด็อก
งงเรียกว่าอะไรอ่ะ
ด็อกสุนัข
Puppy ปะ
ด็อกสุนัขภาษาอังกฤษอะ
อืม อืมแล้วลูกหมาเรียกอะไร puppy ปะเปิดเด็กที่แม่มึงอะฮะเดี๋ยวพี่ Puppy ปะ puppy P U P Y ปะหมาปั๊บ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 ข้อต่อไป
วันนี้คุณครูได้ดูอย่างไร
อ่าเลื่อนข้อต่อไป puppy แปลว่าอันนี้ search ดิ search puppy อ่าข้อต่อไป ลูกหมาเออถูกต้องแล้ว
ลูกสุนัข
piglet อ่ะ piglet อ่ะ
แมวแมว
baby cat เรียกว่าอะไร
เนี่ยตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมพ่อ
อันเอแน่เลย
Kitten เหรอ K I T T E N kitten แปลว่าอะไร
นะปะพ่อ
ลูกแมว
ลูกแมว อันแรกลูก
เอา
kitten kitten อันไหน
นี่พ่ออาโดนหนูกดอันนี้
เออ kitten K I T T E N kitten อ่า ต่อไป
อะไรอ่ะ
เอ็งหา piglet ดิแล้ว piglet อ่าสารไม่ต้องสนใจ ข้อต่อไป ข้อต่อไปเลื่อน
ลูกหมู
อืม
เมื่อกี้ลูกหมูหรือเปล่า
ลูกหมูก็ถูกอะ
เมื่อกี้ตอบอะไรอะ
Piglet อ่ะข้อต่อไป What is baby horse called? ลูกม้าเรียกว่ามาฮีฮีมาฮีฮีมาฮีฮีลูกม้าเรียกว่า Pony เปล่า P O N Y
โพ นี
ใช่ม้า
แล้ว foal foal อ่ะ F O A L ม้า pony หนูดูดิ
O E L
นี่เวลา search
ดูมันออกเสียง
Pony อ่ะ
โพนี
ตุ๊กตาโพนี่
F O A L ดิ foal แปลว่าอะไร
F
Pony P O N Y ลูก
ลูกอ่อน
มีอะไรไหม
โอ
Pony ข้อนี้ตอบ pony ลูกม้าลูก P O N Y
โพนี่ตัวไหน ตัวไหน
ลูกอ่อนหรือม้าวะม้า pony ก็ลูกม้าต้องเลือก foal หรือ pony วะ อันนี้ก็ไม่รู้วะ
นี่มันลูกอ่อนเฉยๆอะโพนี่ก็คือลูกม้า
อ่าตอบ pony P O P O N Y อันไหน
P O N Y
อันไหน อันไหน หาดิ เออ ข้อต่อไป อุ้ย duck อะไรอะ baby duck เรียกว่าอะไรอะ
เป็ด
ducking ducking แปลว่า duck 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 kitten ลูกแมว puppy ลูกหมา ducking แปลว่า
ลูกอะไรอีก
duck เป็ด D U C K duck เป็ด ducking แปลว่า
พอแล้ว
ลูกเป็ด
อยากดูการ์ตูนอะไรเนี่ย
เหรอ
สอนไว้ไว้
อ้าวสอบหนูก็สอบสิ duck ไง duck เป็ด D U C K duck เป็ด duck เป็ด
บี
แม่มึงตั้งใจลอกข้อสอบให้ลูกหน่อย เล่นแต่โทรศัพท์
ไหน
D U C K D U C K ไหน
ตัวดีคือตัวไหน
ducking ducking
ป๊า
ไม่ใช่ อันนั้น puppy แปลว่าลูกหมา โอเค ducking สะกดดิ มีตัวอะไรบ้าง ducking D U C K I N G อันนี้อะไรอ่ะ What animal give milk สัตว์ชนิดไหนให้นม
ขวดนม วัว
อู้ภาษาอังกฤษเรียกว่า
มอ
อุ้ยอะไรวะนะเลื่อนเลื่อน
อ้าว อะไรล่ะ เดี๋ยว
ถูกแล้ว
เขาเขาสอบผิดเปล่า วัว ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ข้าว
ผ่า
cow วัว มีตัวอะไรมั่ง C O W อันไหน
C O W อันไหน
อ้าว หนูเลือก
C C O W C O W เหรอ
Yes C O W อ้าว เลื่อนข้อต่อไป Pork เนื้อหมู What animal give pork เนื้อหมูทำมาจากสัตว์ชนิดไหน
หมู
ก็ต้องทำมาจากหมู หมูภาษาอังกฤษเรียกว่า
Pig
pig อันไหน pig
นี่
อ่ากดไปเลย pig อันนั้น cow อันไหน pig P I G
นี่
yes คลิกเลย คลิก
แต่หนูอยากใช้อันนี้เลื่อนจัง
อ้าวคลิกดิ คลิก คลิกเลื่อนๆโอเค ข้อต่อไป What animal give wool สัตว์ชนิดไหนให้ขนสัตว์
ไม่รู้อ่ะ มันเป็นกฎอะไรอ่ะ
Sheep แกะไงเสื้อขนแกะ แต้วสงสัยเขาสอบแล้วผิดแล้ววะ
เขาบอกมีผิดข้อนึงอ่ะ
นี่ขนสัตว์นะทำมาจากอะไร ขนแกะ แกะภาษาอังกฤษเรียกว่า sheep
ชีสแกะ
มีตัวอะไรบ้าง S H E E P อันไหน sheep อะ
อะไรกันแน่
S H E E P sheep
S S มันไม่มี
S H
S H อยากเลื่อนจัง
ลงมาลงมา อันไหน sheep อันไหน
อยากเลื่อน
โอเค sheep แกะ ข้อต่อไป What animal give egg?
เอกไก่ไอ้เอกเอกไอ้เอกเอกเช้าแล้ว
มาไข่มันออกมาจากอะไร
ไข่ไก่
ไข่ออกมาจากไก่เอ้า คิด chicken อะไร chicken ไก่อะ
นี่เหรอ
ถูกต้อง เอาเลย chicken ไก่
อันหนูอยากเลื่อนอันเนี้ย
อ่ะหนูก็กดดิ อ่าเลื่อนข้อต่อไป What part the body is this? นี่คืออะไร
จมูก
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
nose
nose โอ้เยี่ยม อันไหน nose
แล้วหนูอยาก
nose
น้องแล้ว
nose หนูก็คลิก nose สิ nose อันไหน nose อันไหน nose
ครึ่งบนครึ่งล่าง
อันบนดิ ขึ้นบนดิ เออ ข้อต่อไป What part of the body is this?
มือ มือ มือ
มือ ภาษาอังกฤษเรียกว่า
hand
hand เหรอ เอ ในข้อสอบมันมี head head แปลว่า head แปลว่า ศีรษะ
คือก็
hair แปลว่า ผม
ผม
finger แปลว่า
finger baby
แปลว่านิ้วมือ
ก็นิ้วมือ
นิ้วมือ
นิ้วมือ
มันไม่มี hand มันก็ต้องเป็น finger ไง finger คำตอบคือ finger
อื
อันไหนคือ finger F F เร็ว
ม
F F I N G
ไหน
F I N G
เอล
หาดิ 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 ลืมตาดู <coughs> เออ
แต่หนูอยากเลื่อนนี่
อ่าก็คลิกแล้วก็เลื่อนเอา เลื่อนมา อ่า finger ข้อต่อไป ข้อต่อไป
ข้อต่อไป
โอ้ เสร็จแล้วเหรอ อย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกด เลื่อนขึ้นไปข้างบนมาเช็คกันดูสิ เลื่อนขึ้นไปหน้าแรกเลย อ่า ทีนี้มาทวนคำตอบทีละข้อสิ ไปอีก ไปอีก อีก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  โอเค ค่อยๆลงมา อาติวิทย์แก้วเม่น หนูพิมพ์ถูกไหมเนี่ย กระเป๋าทำมาจาก This is made from
เฮ้ย
skin animal
อย่างเดียวหรืออีกกี่อันเนี่ย
อ้าว โอ้ เดี๋ยวนะ เนี่ยก็น่าจะเสร็จแล้วนะ โอเค คลิปจบเท่านี้ครับ bye bye ดิ
อย่ายังไม่ได้กด
อย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกด เดี๋ยวพ่อจะตรวจสอบก่อน หนูคลิกเลื่อนขึ้นไปใหม่สิ เลื่อนขึ้นไปใหม่
ทำไมหนูอยากหนูอยากไปเล่นกับน้องแล้ว
อยากไปเล่นกับน้องแล้ว โอเค bye bye กล้องนี้ bye bye ทำข้อสอบเสร็จแล้ว
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวพ่อส่งให้ โอเค พ่อจะต้องไปล้างมือก่อน สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครู ข้อสอบนี้ดีทำให้พ่อแม่ได้รู้คำศัพท์เยอะเลย